ฉันอยากจะรักคนดำ <laughs> รักคนขาวเราผิดหวัง จะสาวผิวคล้ำผสมดำนิดนิด ใจอยากเชยชิดแม่มิ่งมิตรคนสวย เห็นใจไหมหนอใจฉันฟอระทวย รับรับด้วยช่วยคนที่ ผิดหวัง ฉันอยากจะรักคนดำ <laughs> กลับบ้านครับ ตอนนี้ เก็บขยะ เก็บอะไรให้ทางโรงเรียนนะครับผม ก็แห่เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็แห่เสร็จแล้วก็ได้นอนพักผ่อนบ้างนะครับผม รู้สึกว่าจะได้นอนยังไม่ถึงชั่วโมงเลยมีคนมากวน
ใครกวน
เอา อุตส่าห์เอาสาดเอาอะไรไปนอน ใต้ท้องรถแต่ว่าคนมา กวนก่อนเลย ตื่นขึ้นมา แต่ก็ได้นอนอยู่ครับ นิดๆหน่อยๆเนาะ ดื่มแลนก่อนนะครับผม
แบรนด์วันนี้หมดไปสองแล้วนะคะ กาแฟด้วยหรือยัง กาแฟด้วยหรือยัง
ยังยังยัง เมื่อเช้า ไอ้เจ้าภาพเขาให้เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
กาแฟมีนะคะ
เออเดี๋ยวค่อยกิน
ในกระติก
ย้ายทับก่อนนะครับ
เสบียงเพียบนะคะเสบียงเพียบ
ก็มีแรงมีลงมีแรงแล้วห้าโมงก็ เอาช้างขึ้นรถเนาะ
บางทีก็น่าจะไม่ถึงห้าโมงเนาะเพราะว่าถ้าถึงห้าโมงปุ๊บเรากลับไปถึงบ้านมันก็จะค่ำ
อืม มัน เออมันเหมือนเดิมแหละก็ถ้าออกห้าโมงหกโมงมันก็ไปถึงนู่นก็มันสว่าง เดี๋ยวเราจะ
นะ
เอาอาหารช้างขึ้นรถก่อนนะครับผม ไป เก็บขยะ
ค่ะเตรียมข้าวของขึ้นรถแล้วนะคะ โอ้ได้อะไรด้วยคะนี่
ต้นขนุนครับ
เอาไม้สมุนไพร
ย้ายทัพครับ เรารบ เรารบทัพ รบศึกชนะแล้วครับผม เราก็กลับ กลับซุ้มครับ หลังจากที่เราเอาช้างไปรบ ชนะศึกสงครามแล้ว
ค่ะแล้วก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ที่เจ้าภาพได้เตรียมมานะคะสำหรับ เมื่อวานนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะตัดใส่รถไปให้ช้างกินต่อนะคะ ค่ะเพราะว่าถ้าเก็บไว้ก็เปล่าประโยชน์นะคะก็ ใส่รถไปให้ช้างกินนะคะ
ครับ สู้ๆครับ จะเตรียมอาหารให้ช้างนะครับ เตรียมเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม สู้ๆครับ เอาอีกแล้วครับผม เจ้าลูกชาย ประท้วงอะไรครับนี่ สงสัยอยากกลับบ้านนะครับ ดูครับ ต้นไม้ เอาต้นไม้ลงครับโค่นต้นไม้โอ้ ตายแล้ว ลูกชายของแม่แม่นี่ คึกมากเลยครับผม โอ้อยากกลับบ้านนะบอ สงสัยคิดถึง เพื่อนๆอยู่บ้านละมั้งนี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยเนาะ โอ้โห เอาลงหมดเลยครับ เอา เอาต้นไม้ลงครับผม นี่ครับดูรอยไถ ออกมาครับ เนี่ยเนี่ย จะดึงไปไหนอีกนี่ อยากกลับบ้านแล้วมั้งนี่ เอ้า อืม เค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  จะดึงไปไหนอยู่ ดูครับฝั่งทางนี้ คึกมากเลยครับนี่ ใส่แทงกินเปลือกไม้นะครับ โอ้โห สองสามต้นเอาลงหมดเลยครับ เจ้างาม แทงกินเปลือกจริงจริงๆด้วยครับผม อยากกลับบ้านละสิ เดี๋ยวได้กลับเดี๋ยวได้กลับเตรียมอาหารขึ้นรถแล้ว อ่า เจ้า สีดอเขี้ยวเสน่ห์นะครับ สิริมงคล ก็ อยู่ทางนี้นะครับผม หลังจากที่แห่เสร็จก็ได้ พัก อยู่ฝั่งทางนี้นะครับคนละฝั่งนะครับกับพลายงามนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวดีนะครับ แจ้งข่าวดีไปยังแฟนคลับ ทุกคนทุกท่านนะครับผม เราก็มีทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เจ้าภาพซึ่งเป็น เอฟ ซี นะครับอยู่ทาง อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับได้ ติดต่อ ช้างคู่หูดูโอของเรานะครับ ทั้งสองเชือกนะครับนี่ ไปร่วมในงาน บวชอุปสมบทนะครับผม ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม อ่า สีดอสิริมงคล กับ พลายงามนะครับสองเชือกนะครับผม ที่อำเภอพระยืนนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม กราบอนุโมทนาสาธุบุญนะครับอขอบคุณท่านเจ้าภาพ มากๆนะครับผม ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เดี๋ยวเราไปดู แม่ใหญ่บรรจันทร์บ้างนะครับผม และเชือกอื่นๆนะครับ
หัวหน้าไก่ถึงตายครับ โดนควักตับควักไส้ออกมาหมด
อืม ไก่ดำ คนดำ คนดำไหม
คนก็พอประมาณ
ไก่ดำคนดำ ฉันอยากจะรักคนดำ รักคนขาวเราผิดหวัง จะสาวผิวคล้ำผสมดำนิดนิด ใจอยากเชยชิดแม่มิ่งมิตรคนสวย เห็นใจไหมหนอใจฉันฝ่อระทวย รับรับด้วยช่วยคนที่ ผิดหวัง
มากินโคกันนะ
ฉันอยากจะรักคนดำ <laughs>
อ่าพ่อใหญ่ทองคำจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ อ่า เก่งแล้วนะคะพ่อใหญ่ทองคำนะคะ ขึ้นรถ ขึ้นบน รถด้วยเก้าอี้ได้แล้วนะคะโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ อืม เรียบร้อยแล้วนะคะ เก่งมากเลยค่ะ พ่อใหญ่ทองคำนะคะ
โอ้เจ้าเขี้ยวเสน่ห์นะครับ นอนให้ปัดฝุ่นนะครับผม จะเดินทางกลับบ้านนะครับบอกว่า อ่าอยากกลับบ้านแล้วแม่แม่ตอนนี้ นอนให้ปัดฝุ่นนะครับ อยากเดินทางกลับบ้านแล้วครับ อ่า ลุกขึ้นก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้ไหวไหมไหวไหมไหวไหมเอาดันดันดันเอ้ยเยอะ เอา อยากกลับบ้านแล้วครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอา เอาเอาเอา เขี้ยวเสน่ห์เอา สุดรอ เอา เอาเอาเอา
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะหกร้อยสี่ท่านนะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะก่อนเดินทางกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ คนช้างช้างค่ะ คุณพลอยนะคะ
นี่ก็
ดูนะคะตัวดำเลยนะคะ
พลายงามนะครับกำลังจะอาบน้ำนะครับ
น้ำแล้วตัวดำเลย
อาบน้ำกำลังจะ เตรียมตัวขึ้นรถ
ขอบคุณค่ะคุณลี่ค่ะ
นะครับเดินทางกลับบ้านนะครับ
ความงามหน้าตาสุดแต่ดื้อนิดๆค่ะควายงามเป็นอย่างไรคะไม่ได้เป็นอะไรนะคะอาบน้ำใหม่แก้มหญ้าใหม่แท้สุดหล่อควายงาม เดินทางปลอดภัย
ฮะ
ค่ะ มีเป็น ยีราฟ
เพิ่นเล่นต้นไม้ถูต้นไม้
งามจะหล่อไปไหนลูก หล่อไปขึ้นรถนะคะ
<laughs> เราไปหาโนสา
หนูสารอแล้วพ่อพ่อเร็วๆหน่อยพ่อ อ่าเข้าไหมแม่นุชกินข้าวยังคะก่อนกลับบ้านกินแล้วนะคะ
โอ้ อยากกลับบ้านแล้วดูครับมุ่งหน้าอยู่
มาเร็วๆกลับบ้านกันเร็วๆแม่ก็อยากกลับเหมือนกันอ้าวคิดถึงหนูสาแล้ว
ขวาทูเธอแล้วได้ขี่ อ่า นี่ครับ
ยังไม่ดีนะคะมีหนองนะคะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปชมพลายงามขึ้นรถกันนะคะ
เริ่มตัวใหญ่เริ่มจะขึ้นยากนะครับ
ดูนะคะอวบตันมากนะคะ
นี่นี่นี่ออกทางนี้อะไรทางนี้
เริ่มจะอวบเริ่มจะตันแล้วพลายงาม
เราจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม
ครับ <laughs> อ่าไป พี่มงคลเราก็ขึ้นรอบนรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ดูครับน่ารักมากนะครับ อ่า ไปขึ้นรถไป
บอกแม่เร็วถอย
อ่า โอ้หิวหิว โอ้สงสัยเหนื่อย
จะเดินทางกลับบ้านนะคะ
<laughs> อ่า
ครับที่สวย
อ้อนสวยๆหน่อยเร็ว
ครับ
อ้อนไม่สวย
ครับอีกครับเฮ้า
อ่า ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
บนสูงสูงว่างบนสูง
เออ action โล
ไปตลอดกาล
อ่า ดูครับ สุดยอดมากครับ ไปขึ้นรถ
Let's go.
ครับ เอาคนฮะ พี่มงคลเขาจะเสียช้างงานครับ เออฮะ โอ้ใจเย็นใจเย็นไปครับอยากกลับบ้านเลยแล้ว อ่า อ่า ครับ ก็ ขึ้นรถเสร็จทุกเชือกแล้วนะครับห้าเชือกนะครับ เราก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ส่งให้กับทีมงานเรานะครับ เราก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ ไปหาหนูสากันนะครับ หายักษ์น้อย หาต้นอ้อนะครับ หาแม่กำไรแม่วัน จันทร์ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ก็ต้องขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ